โจทย์เรื่อง Truss โจทย์บอกว่าจงหาแรงที่เกิดขึ้นภายในชิ้นส่วน HG ก่อนอื่นเรามาดู Free Body Diagram กันค่ะ ที่ Support A เป็นประเภท Hinge ก็จะมี reaction ในแนวแกน y ขอเรียกว่า AY และ reaction ในแนวแกน x นะคะ ขอเรียกว่า AX นะ จุด E ค่ะ Support เป็นชนิด roller ก็จะมีแค่ reaction ในแนวแกน y แล้วก็มีแรงกระทำ 4 กิโลนิวตัน 2 กิโลนิวตัน แล้วก็ 4 กิโลนิวตันตามรูปเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องหา reaction ที่ support ก่อน โดยการพิจารณาทั้งระบบนะคะ ตั้งสมการ sigma fx เท่ากับ 0 ค่ะ กำหนดให้ทางขวาเป็นบวก แรงในแนวแกน x ก็มีแค่ ax ตัวเดียวนะคะ ไปทางซ้ายก็ติดลบนะ แต่ว่าจับเท่ากับ 0 ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีแรงอื่น เราก็จะได้ว่า ax มีค่าเท่ากับ 0 ตั้งสมการซิกมาโมเมนต์ค่ะ โดยกำหนดให้จุด A เป็นจุดหมุนเท่ากับ 0 ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะ เนื่องจากจุด A เป็นจุดหมุนนะคะ เพราะฉะนั้น AX และ AY เนาะ ซึ่งแนวแรงผ่านจุดหมุนก็จะโมเมนต์เป็น 0 นะคะ พี่ขออนุญาตไม่เขียนนะ แก้สมการค่ะ ทั้งหมดนี้รวมกันได้ 40 กิโลนิวตันเมตร เราก็จะคำนวณ EY ออกมาได้ ตั้งสมการซิกมา Fy เท่ากับ 0 ค่ะ กำหนดให้ขึ้นเป็นบวก แรงขึ้นก็จะมี 2 แรง คือ AY กับ EY แรงลงก็จะเป็น 3 แรงนี้นะ จัดรูปสมการค่ะ เรายังติด EY อยู่เนาะ แต่ว่า EY เนี่ยก่อนหน้านี้เราหาได้แล้วนะคะว่าเป็น 5 กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปค่ะ เขียนอธิบายเอาไว้ด้วยนะ เราก็จะได้ค่าของ AY ออก